วันนี้เรานำเสนอกันมาต้องบอกว่าประมาณสักสองสัปดาห์ได้แล้วมั้งฮะกรณีเรื่องของเสี่ยแป้งฮะ
ค่ะ
เสี่ยแป้งที่มีการแหกโรงพยาบาลที่นครศรีธรรมราชแล้วหายไปอย่างปริศนาวันนี้ถ้านับจริงๆสองสัปดาห์เต็มๆ
ค่ะ
หายไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ไม่รู้เราจะอ่านแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่
อืม
คดีนี้ถือเป็นคดีที่ต้องบอกมันเป็นการท้าการทำงานพิสูจน์การทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมราชทัณฑ์
อืม
ว่าจะสามารถล่าตัวเสี่ยแป้งกลับมาได้หรือเปล่าเพราะเสี่ยแป้งถือว่าตอนหนีอุกอาจมากๆมีกล้องหนีจากโรงพยาบาลมีคนที่เป็นผู้คุมของราชทัณฑ์เกี่ยวข้องมีสมุนเข้าไปได้โดยที่ไม่มีใครถูกจับอะไรเลย
ค่ะ อืม อืม
มาจับได้อีกทีคือตอนเสี่ยแป้งล่องหนแล้วหายไปแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้สิ่งที่เขากำลังตามล่าแล้วหากันอยู่ก็คือตัวเสี่ยแป้งแต่ยังไม่เจอนะฮะไปดูที่พัทลุงหน่อยฮะพัทลุงวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามันมีรถจอดอยู่ปริศนาอยู่รถคันหนึ่งคุณผู้ชมฮะเป็นรถเก๋งสีดำซีวิกทะเบียนเป็นทะเบียนปลอมติดทะเบียนของกรุงเทพมหานครรถคันนี้ถูกคลุมผ้าเอาไว้แบบมิดชิด
ค่ะ ค่ะ
แต่จอดอยู่ในบ้านของคนอื่น
อืม
แล้วบ้านนี้เป็นบ้านร้างด้วยฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
จุดที่เราไปตรวจสอบเป็นบ้านร้างแห่งหนึ่งหมู่สิบสามตำบลตำตำบลตำนวนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงวันนี้น้องตองวราลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามีชาวบ้านแจ้งเหตุมาตั้งแต่ช่วงกลางคืนซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าใช่รถของขบวนเสี่ยแป้งหรือเปล่า
จำนวน อืม
คุณผู้ชมถ้าจำรถคันนี้กันได้ในกล้องวงจรปิดที่หน้าโรงพยาบาลตรงจุดเสี่ยแป้งหนี
ค่ะ ค่ะ
หนีจากนครใช่ไหม
อืม
แต่รถมาโผล่ที่พัทลุงนะฮะภาพวงจรปิดตอนนั้นเนี่ยเห็นว่ารถคันนี้ตอนแรกยังสงสัยเป็นรถอะไรและสุดท้ายก็รู้ว่าหนอนเป็นคนขับพอหนอนขับเอาเปิดอีกรอบก็ได้ฮะในวงจรปิดคันแรกเลยที่เราชี้ไปหนอนขับหนอนถูกจับได้หนอนเข้ามอบตัวแต่สุดท้ายรถมันหายหนอนถูกล็อกตัวเข้าโรงพักไปเรียบร้อยเข้าเรือนจำไปแล้ววันนี้เพิ่งได้รถฮะ
อืม
แล้วรถที่ไปจอดอยู่เนี่ยเห็นบอกว่าไปจอดอยู่ที่บ้านของนายสมอายุห้าสิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้านวันนี้พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุด อี โอ ดี ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตรงจุดนี้เลยคุณผู้ชมฮะมันจะมีภาพมุมสูงด้วยวันนี้ตอน อี โอ ดี แล้วก็พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุเห็นบอกว่าจุดเนี้ยมันก็มีข้อพิรุธสำคัญเหมือนกันคุณผู้ชม
อืม
เขาไปตรวจสอบแล้วมันไปเจอก็คือว่าลักษณะไอ้ตรงที่ไปจอดรถเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นบ้านคนอื่นแล้วหนึ่งอย่าง
อืม
สองมันเป็นบ้านร้างแสดงคนมาจอดต้องรู้แล้วว่าพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่ที่ไม่มีคนอยู่ตำรวจไปเก็บหลักฐานทั้งหมดเลยนี่แล้วก็ต้องมีการไปงัดรถเอาออกมาเปิดออกมาแล้ววันนี้ฮะคุณผู้ชมที่บอกว่ามันเป็นพิรุธเพราะอะไรรู้ไหม เนื่องจากว่าไอ้จุดที่ไปเจอรถเก๋งที่อยู่ในพื้นที่พัทลุงเนี่ย มันอยู่ใกล้ กับบ้านของคนที่ถูกออกหมายจับเกี่ยวกับคดีเสี่ยแป้งทั้งนั้นเลย
อืม
คุณผู้ชมฮะ เบื้องต้นเนี่ยวันนี้ข้อมูลสำคัญที่เราได้มามันมีหนึ่งคนที่เมื่อวานนี้เพิ่งออกหมายจับก็คือผู้คุมหนึ่งคนเป็นผู้คุมชุดแรกชื่อว่าคุณวีรชัย
อืม
คุณผู้ชมเห็นในผังนะที่เราขึ้นอยู่วีรชัยเป็นผู้คุมเนี่ยที่มีการถูกออกหมายจับคนสุดท้ายแล้วก็ขณะนี้มอบตัวแล้วได้รับการประกันตัวด้วย แต่บ้านเขาดันอยู่ห่างจากจุดที่มาเจอรถเมื่อวานนี้น้องตองก็ไปมาด้วย
ค่ะ
ห่างแค่สี่ร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้น
อืม
แล้วห่างจากบ้านหนอนก็คือคนขับรถคันนี้แหละ ไม่ถึงห้าโลอ่ะ
อืม
เขาก็เอามาจอด
ค่ะ
สิ่งหนึ่งวันนี้คุณผู้ชมฮะนอกจากเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วเห็นบอกว่าวันนี้น้องตองวรานะลงพื้นที่ไปแล้วต้องขอบคุณมากๆเป็นลูกของเจ้าของบ้านคุณฟื้นนะฮะ
ค่ะ
พาเราไปดูแล้วเขาให้ข้อมูลสำคัญอย่างหนึ่งเขาบอกว่าการเอารถมาจอดพวกผมไม่รู้หรอกเพราะบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านร้างแล้วไม่มีใครอยู่บ้านนี้เป็นบ้านมรดกมาผมก็รับมาแล้วไม่มีใครอยู่แล้วแหละเขาก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แต่ปกติจะไม่มีรถวันดีคืนดีผมก็จะเอาวัวมาผูกบ้างเอาวัวมากินหญ้าบ้าง
อา
วันนี้เขาบอกวันนี้พาเดินไปดูดูหลังบ้าน
ค่ะ
เข้าใจว่าตอนที่มาจอดรถน่าจะมาช่วงกลางคืน
อืม
พอมากลางคืนไม่มีใครเห็น
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่กำลังสงสัยคือจอดเสร็จมันไปไหนต่อล่ะคนจอดจะไม่รู้นะคะว่าเป็นใครแต่เข้าใจว่าพอจอดเสร็จสับปุ๊บน่าจะเดินออกหลังบ้านเพราะหลังบ้านเป็นเหมือนป่ายางแล้วน่าจะมีคนที่สมรู้ร่วมคิดมารอรับเพื่อเอาตัวคนที่เอารถมาซ่อนเนี่ยหลบหนีอีกขั้นตอนหนึ่ง
อืม
โอ้ คดีนี้มันจะมีคนเกี่ยวข้องสักอีกกี่กี่สิบคน
อืม
ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทั้งคนในคนนอกมีหมด แต่ยังจับเสี่ยแป้งไม่ได้สมุนถูกจับหมดแล้วนะฮะ ฟังเสียงหน่อยได้ไหมผมขอฟังเสียงคุณฟื้นแล้วกัน
อ๋อ เราไม่ได้มาอยู่นานหรือยัง
นานแล้ว
อืม กี่ปีแล้ว
ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบ กว่าปี เออ วันนี้มีรถมาจอดบ้านเรา เรา เราทราบข่าวไหม?
ไม่ทราบจากข้างนอก
เออ ใครบอก
น้องสาวเลย
อืม เขาบอกว่าไงบ้าง
ว่ามีรถมาจอดอยู่
อืม เรารู้จักรถนี้ไหม ใช่รถเราไหม?
ไม่ครับ ไม่
ไม่ใช่ อา
เออ
พอวันนี้เข้ามาดูตกใจไหมคะ?
ตกใจ
เออเกี่ยวคดีด้วย
เออมาจอดจ้ะมาจอดอย่างไงวะรถ
เออ
แต่จริงทางนี้นี่ที่จอดรถจะไปจอดทางนู้นมันรู้แห่งยังไงวะ
ค่ะ เออ แล้วเอาผ้าคลุมไว้ด้วย
ครับ
เออ มันก็มีพิรุธเนาะ
เออ ครับ
เออ ได้คุยกับชาวบ้านแถวนี้ไหมว่า เออ รถใครอะไรยังไง?
ไม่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 รู้ที
เออ คนที่มาเจอเรารู้จักไหม
ไม่รู้
มาเจอรถอะ?
ไม่รู้กันเคยมาเจอ
อื
ผมก็ไม่รู้อ่ะมันเคยมาเจอ
มอืม อืม
ได้รู้ข่าวที่นึงข้างนอกนู้น
ค่ะ เออ
ที่บ้านน้องสาวนู้นนี่แหละก้าวมา
อืม ก็เลยเข้ามาดู
ครับ
อืมแต่ว่าคุณลุงไม่เคยเห็นรถคันนี้มาก่อน
เออ ไม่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 เห็นครับ
เออ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็น
ไม่เคย
ไม่
<laughs> นี่ฮะอีกคนหนึ่งที่ไปเจอรถเลยก็คือคุณสมคุณสมเป็นคนเดินมาดูตรงจุดนี้เอาวัวมาผูกแล้วกำลังสงสัยบอกเฮ้ยรถคันนี้คุ้นๆจังเลยเหมือนเห็นในข่าวเพราะว่าดูข่าวแล้วมีรถที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งหมดสามคันด้วยกันรถสามคันเนี่ยสองคันถูกยึดไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าอีกหนึ่งคันยังเห็นในข่าวว่ายังติดตามไม่ได้แล้วเป็นคันที่หนอนขับหนอนก็เป็นคนแถวๆบ้านนี่แหละแต่เขาบอกเขาไม่รู้จักนะทั้งเสี่ยแป้งทั้งหนอนไม่รู้เลยรู้ตามข่าวอย่างเดียววันนี้คุณสมก็เลยบอกว่าตอนที่เจอรถคันนี้ก็ตกใจเหมือนกันยืนยันบอกว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับเข้ามาถูกไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ยอมรับเลยว่าตัวเองกังวลเรื่องของความปลอดภัยมากๆ เพราะตัวเองกับครอบครัวอยู่ใกล้พื้นที่นี้แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กลับต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ไป
โอ้มันเว้นมันโจดกับมันอะไรนั่นเลยื
อ ม
โจดอยู่ครับก็ไปแจ้งตำรวจ
เออลูก เออตอนนั้นคือเดินไปตามอะไรตรงนั้นนะครับ
ไปพวกง้อง้อไปใกล้กินยาเลยอันโจรกลุ่มป้าอยู่นั้น
กลุ่มปลาซึ่งปกติเราไปเตะเตะนั้นบ่อยไหมครับ
ไม่ไม่ปล่อยปล่อย
อ๋อปอเปิดปลาออกเลยตึงอันนี้ตกใจไหม
ก็เอ็นในในในโน่เลยเอ็นใน
ในข้าว
มันเนี่ยมันมันมันกับกลายกับกล้านึงก็เจงไม่สาวกันผมก็ผมไปบกนายกคนเลย
อ๋อคิด เออ
อ่านายกก็ให้เจงตำรวจ คือตอนนั้นแหละกันเพื่อว่าไม่รถเคยกันนั้นไปปรึกษากับนายกนายกว่าให้ไป
อืม
แจ้งตำรวจ
แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาบ้านหลังนี้นานหรือไม่ครับ
นานยัง
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเบื้องต้นเองเนี่ยคนที่ ผู้สื่อข่าวของเราพยายามจะไปติดติดตามแล้วก็สอบถามว่ารู้เห็นหรือเปล่าว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการเอารถมาซุกซ่อนเอาไว้ล่าสุดคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเอารถออกไปแล้วนะ
อืม
มีการเอารถยกเนี่ยมาลากรถคันนี้เอาไปไว้ที่โรงพักเดี๋ยวจะไปตรวจกันต่อว่าเบื้องต้นแล้วมันมีความเกี่ยวข้องหรือหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีหรือไม่คุณผู้ชมวันนี้จริงๆเราพยายามจะไปทั้งบ้านของผู้คุมทุกคนผู้คุมทั้งหมดสามคนแจ้งให้ผู้ชมทราบหน่อยได้ไหม
อืม
เนื่องจากเมื่อวานนี้เขามีการออกหมายจับเพิ่มหนึ่งและเข้าไปมอบตัวสอง
ค่ะ
สรุปแล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองมีการแจ้งกับเรานะฮะระบุว่าทั้งสามคนมอบตัวทั้งหมดแล้วแล้วก็มีการให้ประกันตัวไปสามคนที่ว่าวรินทร์ วีรชัยนี่ตามผังนี่เลยแล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือเอกลักษณ์ วีรชัยเพิ่งออกหมายจับเมื่อวานแต่เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวบอกเขาก็มอบตัวตอนนั้นเลยตั้งแต่ออกหมายจับแล้วก็ขอเจ้าหน้าที่ประกันตัวออกไปทั้งสามชีวิตนี้ได้รับการประกันตัวแล้ววันนี้เราลงพื้นที่ทั้งสามบ้าน ปิดเงียบ
เงียบเลยค่ะ
หาย
อืม
ชาวบ้านบอกอ๋อตั้งแต่มีข่าวเขาจะหายไปสองวันแล้วหายเลย
ค่ะ
หายเสร็จปุ๊บไปมอบตัวมอบตัวเสร็จแล้วหายเลยไม่กลับเข้าบ้าน เสี่ยแป้งก็ยังหายอยู่นะฮะ
ค่ะ
อ่ะจบแล้วกันสำหรับเรื่องนี้